นางมัลลามีราชสารถึงนคร ขอบังอรเทวี สุภาวดีอนง แต่ทูลกระหม่อมไม่ยอมให้นะพี่นะชายนิรันดร์ เพราะมันผิดเป้าพันจะนำกามาฟูงหง เกิดแต่งงานเราสิ้นสุดเราสูญสิ้นประยุนวง วรวงศ์นี้เจ้ากามารู้สึกปกป้องกามันดำ เธอก็เห็นอยู่แล้ว ฉัตรประทุม ว่าคนเราหว่านพืชก็ต้องดูดิน ดูลักษณะของภูมิประเทศ อากาศให้ดี ปลูกชีวิตมนุษย์เนี่ย โบราณก็กล่าวไว้ว่ามีลูกที่ดีต้องยกให้กับคนที่ดี โดยเฉพาะนางมัลลาเนี่ย นะ ถ้าเป็นคนก็เป็นคนตาบอด คนพิการที่เราช่วยเหลืออะไรไม่ได้ ทั้งที่องค์ราชาแสงเพชร ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเอามาเป็นพระชายาคนใหม่ ต้องการจะอยู่ดีกินดีมีความสุขทั้งลูกชายนายนิรันดร์ แต่เราเกิดมีกิเลสตัณหาราคะในจิตใจ ต้องการจะเอาผืนแผ่นดินเมืองนั้นน่ะ ให้กับลูกชายก็เลยจัดการทรมาน องค์ราชาแสงเพชร นี่คนดีนะเนี่ย คนอย่างนี้ มันอันตรายที่สุดนะจะบอกให้นะ สุภาวดีลูกรัก เพคะ เป็นยังไงบ้างลูกตอนนี้ กลัวไหมลูก กลัวนายนิรันดร์ไหม ว่าเขาจะมาชิงตัวเธอน่ะ กลัวไหมลูก เด็ดพ่อเด็ดแม่เพคะ ทำไมลูก ถ้าสมมุติว่าเราพ่ายแพ้สงคราม นายนิรันดร์มันจะต้องบีบบังคับให้หนูแต่งงานกับมัน เด็ดพ่อวางพระทัยได้ ลูกจะยอมตายไม่ยอมเป็นเมียนายนิรันดร์เด็ดขาด ใช่ <laughs> นี่แหละสายเลือดพ่อนะ มันต้องอย่างนี้ ทีนี้อันว่าสงครามเนี่ยถูกประกาศขึ้นมาแล้วตอนนี้ นางมัลลามันเจ้าจริงแล้ว เริ่มปิดพรมแดนสินค้าต่างๆ ก็ไม่ยอมติดต่อซื้อขายจากนครของเรา นี่ นายดิก
ถวายบังคมพะยะค่ะ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม ปราชญาไม่พ้นเกล้า
ข้าพุทธเจ้าพร้อมแล้ว
จะทำงานตามพระราชดำรัส
หน่วยเกล้าหน่วยกระหม่อม
พะยะค่ะ
เป็นยังไงบ้างพรมแดนทางด้านเมืองมิถิลานะ ตอนนี้กองกำลังของนครมิถิลาได้เข้ามาตลอดเวลาแล้ว แต่ยังไม่ล่วงล้ำเข้ามาเหรอ
พะยะค่ะ ยังไม่ล่วงล้ำเข้ามา
แล้วพี่น้องแถบชายแดนเป็นไงบ้าง
เตรียมตัวต่อสู้อย่างเต็มที่
ถือว่าเอาชีวิตนี้พลี
เพื่อพระราชธิดา
นายพูน นายดิกสำหรับเรื่องนี้นะ ไม่ต้องวิตกกังวล เราจะใช้แบบวิธีเกลือจุ่มเกลือ
เข้าใจไหม
เกลือจิ้มเกลือเคยได้ยินไหม
เกลือจิ้มเกลือแล้วไม่เค็มตาย
นี่เกลือจุ่มเกลือ
พันเกลือไปยังค่ะ
คือหมายถึงไอ้นางมาลามันเห็นว่า เราไม่ได้รังเกียจกับคนยากคนจน
นะ
ไม่ว่าจะเป็นสามัญชนหรือใครก็แล้วแต่ เราไม่ รังเกียจเขาแต่เรารังเกียจคนไร้ธรรมะ รังเกียจคนที่ อิจฉาริษยาผู้อื่น เรารังเกียจคนเนรคุณคน ไอ้คนที่ไม่มีความกตัญญูนั่นเข้าใจไหม สิ่งที่นางมาลามันทำขึ้นในเมืองมิถิลา ทุกประเทศเขารู้ ไม่มีประเทศใดเมืองไหนไปยุ่งยากไปยุ่งเกี่ยวกันหรอก มันเป็นเรื่องภายในของเขา แต่มันกลับมาเกี่ยวข้องกับนครของเราเพราะเขาต้องการจะเอาลูกเราแต่งงานกับลูกเขานะ
พระเจ้าค่ะ
เพราะนั้นแกนำข่าวนี้ไปบอกกับประชาชน โฆษณาให้ทุกคนได้ทราบ ว่าเรายินดีใจลูกของเราแต่งงานกับบุคคลดี บุคคลที่ช่วยเหลือสังคม
ไม่ถึงผู้ไหนไม่ทราบ
ใครก็ได้ที่สามารถไปนำตัวขุนโจรผาตมิน มาให้กับเราได้ ขุนโจรผาตมินที่อาศัยอยู่ภูเขาผาตะวัน
ลับควาใช่ไหมครับ
ที่ทำความเดือดร้อนให้กับประชาชน
ชน
กับนครนี้
มารามาตลอดใช่
บุคคลหนึ่งบุคคลใดจับมาได้ บุคคลนั้นอายุไม่น้อยกว่า20 ปีแต่ไม่ควรจะเกิน35 ปี แล้วก็ไม่มีพันธะใดๆ เรื่องลูกเมีย
ไม่ว่าใครไม่ว่าใคร
ที่มีความสามารถไปจับขุนโจรมาได้เราใช้แต่งงานกับธิดาของเรา ถ้าสมมติ
ข้าพุทธเจ้าไปจับนาย
แล้วในเด็กมีลูกเมียหรือยัง
ยังลุยเอา
ก็ในเด็กแต่งงานไม่ได้
ก็ในโรไปแล้ว ถ้าพนันกากล่าวก็ม่อมทุนล่า
ไปประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในรู้ตัวถึงกัน
เอาละ
ไปปฏิบัติงานได้
ทูลลาไปยังค่ะ
นางมันลา มันเจ้าน้ำมาสาดฉัน ฉันก็สาดมันซะบ้าง มันจะต้องเอาน้ำตาเช็ดหัวเขาถ้ามันรู้ เมื่อลูกของเราแต่งงานกับคนมีความสามารถ แล้วถ้าหากนางมันลามัน ถ้าสมมติว่ามันนางมันลามันไปปราบได้นะเสด็จพ่อ ไม่มีวันหรอกลูก มันปราบไม่ได้หรอกสำหรับไอ้นางมาลาเนี่ย ไปข้าหม่อมฉันรู้ พระจอมวังส่งความไปตามความคิด เชื่อสนิทว่าคนดีจะเข้าสู่ธานีใหญ่ นายเด็กโฆษณาตัวเวียงใจตั้งไว้ในเวียงวัง ก็เพราะเรื่องมันยังยาว ก่อนนะเพราะเรื่องมันยังยาว ในนครมิถิลา นางมัลลานายนิรันดร์ พร้อมด้วยหลานสุมาลิน กำลังนั่งอยู่ในปราสาท แต่ในขณะเดียวกันนายปราบซึ่งเป็นคนใช้ ก็เดินทางกุลีกุจอเข้ามารายงานผล เขาจะรายงานเรื่องอะไรก็โปรดติดตามฟังดูต่อครับ ก็เข้ามาใกล้แล้วนางในวังเคารพ มาเข้ามานั่งลงกลายในวังเคารพรับความนอบนอบนวลนางนางตามเข้า นี่ มีเรื่องอะไรในปราบท่านได้เข้ามาเฝ้าตอนเช้า
กราบถวายบังคมพระยาคาราชินีมันลา
สวัสดีในปราบมีอะไรแล้ว
คือตอนนี้มีศิลปิน มีโนรามันนั่นรุ่นมันนัดรอนมันมาก่อนลุย มาจะเนอว่าจะมา ถวายแสดงถวายเฉลิมพระเกียรติ
อ๋อ ศิลปินเหรอ ดีเหมือนกัน มันจะได้หายตึงเครียดซะบ้าง ลูกว่าดีไหม
ดีครับเด็จแม่
ก็รับสั่งเขาเข้ามาเลยสิ เราจะได้มีอารมณ์สนุกขึ้นมาบ้าง นะ คนเราตึงเครียดอยู่กับการงานเสมอไปอายุมันสั้น ไปบอกเขาเข้ามาได้ บอกว่าเรามีความประสงค์จะขอดู
ก็รับ ขอเชิญบรรดาโมศิลปิน ที่มาจากบ้านนอดกาจูไปใน
ถวายบังคมไปค่ะ สวัสดีจ้าพ่อหนุ่ม
ถวายบังคมครับ
คนหรืออะไรเนี่ย
คนครับ
ดูมันจระเข้
ครับขอบคุณครับ <laughs> เฮ้ย
ไม่เลยให้นานนี่กับเรา
ชาวบ้านบังคม
โอ้ หมีหรืออะไรอะ
ครับครับมีครับเสือมีทุกตรงพับเลยครับ
น่ากลัว
ไม่ครบครับแบบนี้ไม่ครบ
ขอบคุณนะไปนั่งก่อนไป
ขอบคุณครับ อ๋อคอยขอทุ่มคว่ำเคารพ อะไรเนี่ย โอ้ยคอยมาจากขอนแก่นและชื่อบักหำหน่อย น้ำสกุลทั้งกินทั้งท่าทั้งผ้าไปเลื่อน โอ้ยย่ามบันนี้พวกขน่อยจะมาแสดงศิลปินในได้ล่องเบิงกันเนาะ
ขอบคุณมากไปนั่งก่อนไป
ลอยลอย วันนี้ไม่โลไกไหนนั่นไม่โลไกโนล่าลอยโอ้ย ไม่โลไกลีเก ไอตัวนี้
อย่าแล้ว
ดอนแต่อ่อน ว่ากระดอ
ขอบใจมากนะ เป็นครั้งแรกที่มีศิลปินเข้ามาถึงท้องพระโรงหลวง
ครับครับ
ที่จะได้มาแสดงให้กับพวกเรา
หายจ้องเดี๋ยวใจก่อนจ้า มึงได้ อันนี้ได้ลองรำทำเพลงให้เขาฟัง
จะได้มาแสดงให้กับพวกเรา
หายจ้องเดี๋ยวใจก่อนจ้า มึงได้ อันนี้ได้ลองรำทำเพลงให้เขาฟังนะ ค่อยใจน้องตั้งเหมือนดู
มองอะไรอ่ะ มองเอามองเอาจะได้เจ้าชู้
มึงเห็นไหมเห็นกูเลยรับรองว่า แต่ไกลกับว่ามีอะไรในตากูสักที มีมนต์คลั่งในตากูกูยิ่งเห็นแล้วติดตรึง ถึงไอ้พวกเองเห็นแล้วแฉง
เธอชื่อไงเหรอ ผมชื่อสีไพรพระเจ้าค่ะ แล้วคนต่อไปอ่ะ
ผมชื่อสีทองครับ
คนต่อไป
ผมชื่อมี่ครับ คนหลังคอยสีหำ ก็ลั่นนากีคราดไทยอ้น ชื่อชี้ห้ำ ไอ้ตะวันชื่อชี้ต้องตัวดำปี ไอ้ที่แดงก็ยัง เอาคุยล้อกันเลยอย่าล้อกันจ้ะ ไอ้หนังนะ ไหนเธอมีอะไรดีๆก็ ว่ามาเลยฉันพร้อมแล้วที่จะให้พวกเธอน่ะ มีความสนุก นะเอากันให้เต็มที่เลยมีอะไรก็อนุญาตกันเลยเอาพวกเรา ขอเบิกตัวศิลปินที่จะมาแสดง นะตามสบายเลยครับ <coughs> คุณมาในรูปแบบ ผม อีเซลครับ อีเซลครับ คือจะก็ชมครับ ชมใคร ชมความงาม ความงามใคร คุณก็มีผัวแล้ว ชมคนไม่ผัวครับ ชมใคร ชมล้านมาลิน โอ้ มาลินมานี่หน่อยสิ ไม่เลยคะ เขาบอกว่าเขาจะชมเธอ เขาจะว่ากลอนชมเธอเอาตามสบาย <coughs> ยิ้มที่น้อง เข็นเมียตึงเขาเร็วนะกลัวไหม เข็นดอมตึงกันแล้ว ไม่รอยเปรกไร หน้าพรำเลยมาเอ้ยเอาละบิน แม่เอ้ยกูไม่เห็นบอกในขึ้นกลาง นี่พันเกษตรเว้ย ไอ้ตาผู้ขี้นิ่มมั้ยตาผู้ขี้นิ่มทิ่มเราตัวได้เหมือนกันแล้ว แล้วอุปกรณ์การแสดงอ่ะมันไม่มีอะไรครับ พวกเราในการมีเสียง ทำกับปากทำกับอะไรแบบนั้นดนตรีอะไร ต่อไปนี้จะชมหลานนะ นะน้องนะ หลานน้องนะดูสิพูด ตามสบายเลยค่ะ เอ ความป้อมเสียงดีนะมวย รวยได้ มาเจอ อยู่อินที่ได้กลิ่นอยู่อี เธอสวยอย่างนี้ สวยเลิศ วิไล ดูแก้มซ้าย ของนางมีไฟ เช้าโรงแรมไว้แล้วมาโรยนอนกอดใคร ไปไหมน้อง ไม่รู้ไอ้ยา ดูแก้มซ้าย ของนางมีไฟ อายุของเธอ17แหวนเพชรก็ยังไม่มีใส เอาไหมจ๊ะคนดี พรุ่งนี้เข้าในเมืองคอน พี่จะพางามงอน ไปซื้อตามชอบใจ ซื้อเพชรสักเม็ดสองเม็ด ราคากี่หมื่นกี่แสน พี่ทองขอเป็นแฟน แล้วพี่จะซื้อให้ ถึงพี่เป็นคนยากจน เป็นคนรักเดียวใจเดียว ไม่เคยคิดเกี่ยวของใคร ดูทรงผม แล้วเธอนิยม รุ่นนี้ก็เป็นแฟชั่นสวยดี ทำมาจากร้านไหน เอ้ยทำมาจากร้านไหน ดูคิ้วเจ้าต่อ เอ้ยคอเจ้ากลม ว่าคิ้วเจ้าต่อ เอ้ยคอเจ้ากลม พี่ยืนชม เธองามบาดใจ เอาผัวสักคนไหมน้อง เอาผัวไหมจ๊ะ ไม่รู้ ป้ายิ้ม เอาผัวสักคนไหมน้อง เนื้อทองแล้วบอกพี่ให้เข้าใจ เนื้อทองแล้วบอกพี่ให้เข้าใจ อย่ายืนหันหลังอย่างนี้ พี่มองไม่สบายใจ หันหน้ามาแล้วนะเย็น หันหน้ามาแล้วนะเย็น ไปนอนโอเทนไปนอนเล่นกับพี่ไหม ไปโอเทนไปนอนเล่นกับพี่ไหม มาไปเที่ยวต้องเธอมา ลีลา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 ลาลาไปจะเล่นบาบาเดี๋ยวนี้เป็นนอนเลย ด้วยเป็นนูปรำพล แหมปากเจ้าชู้นี่ ร้องเพลงชอยจีบผู้หญิงก็เก่ง ตานี้ตาถั่วมองไม่กระปริบเลย มือนี้มือเจ้าชู้ชี้ยุง มือนี้คือยึกไต มาดิมาดิมาดิ นี่เรื่อง ไอ้ต้องบ้าอย่าไปทำ ดูสิเขาทำกัน หลานอย่างนั้น อย่าไปถือเขา ก็เป็นศิลปิน เห็นไหมก็ไม่ถือเลยอ่ะ เขารักกูเฮ้ยเยอะ ไอ้ว่าคาโด เอ้ยไป ไอ้บางคำเขาเชิญมาได้ที่อ่ะอ้าว ยังไม่ได้เชิญเลย ขอบคุณไร <laughs> ชื่อไงเราอ่ะบักคำน้อย บ้านเดิมอยู่ไหน ขอนแก่นเลย จังหวัดขอนแก่นแม่นแล้ว แล้วตอนนี้มาอยู่ที่ไหนอ่ะ โอ้ยมาอยู่นครเทพประธานเนาะ คอยมาเฮ็ดงานอยู่ที่กระทู้พิปูนนั่นแหละอ๋อ มาทำงานอยู่ที่นั่นแม่นแล้ว ได้ข่าวว่าที่อำเภอพิปูนตอนนั้นน่ะ ลำบากถูกน้ำท่วม คนตายกันเยอะ บักหำบ้านเดิมอยู่ ที่ไหนนะบ้านอะไรนะ หมู่บ้านหีน้ำย้อย บ้านอะไรนะ บ้านหีน้ำย้อย อะไรนะ หินน้ำย้อยหินน้ำย้อย หินน้ำย้อยแม่นแล้ว หีน้ำย้อย เอาย้อยก็ย้อย แล้วมาอยู่ที่พิปูนมันไหล แล้วตอนน้ำท่วมอยู่ไหนอ่ะ โอ้ยเกาะอยู่บนปลายมะขามเนี่ย โอ้ยคนมันตกหลายน้ำมันท่วมหลาย มันหนาวหลายโอ้ยหัวคุ้ยหดหมดเหลือแต่ลังเลย อะไรนะหัวคุ้ย โอ้ยอย่าว่าเลยอายหลายเนาะ มันหดหมดเหลือแต่ลังเลยนี่อ๋อ แล้วไปอยู่ที่ไหนอะคอยลอยมาติดนครเหมราเลย บักทองเนี่ยไปพบเอง มึงพบ เออ กูไปพบครูลูล่านี่นอนหนูก็ใจมู่เทือน พาไปล้างน้ำออกตัวรัวคุณ แล้วมันอยู่กับกูไม่ไปไหนเดี๋ยวนี้ โอ้ ได้พอดี มีลูกเมียหรือยัง โอ้ย ข่อยยังบ่มีเมีย ยังโสดแม่นแล้ว ไม่คิดบ้างเหรอ โอ้ยคิดก็บ่มีผู้ใดจะเอานี่ บ่มีนางคนไหนสนใจข่อยจักหน่อย ต้องชักว่าว อะไรนะ อาศัยชักว่าว อะไรชักว่าว ไหว เสกพระเจ้าห้าองค์นะ โอ้ยแสงเข้าแสงออกแสบอีหลี บ่ต้องท่องมนต์เลยนี่อ๋อเหรอ อยู่ขอนแก่นเมืองของข่อยบ่ได้ชักว่าวเลย อ๋อขอนแก่นก็ไม่ชักว่าวแม่นแล้ว ผู้ใดชักว่าวผู้นั้นผิดกฎหมาย ถือว่าช่ำเล่าอากาศบ่ได้รับอนุญาตแล้วก็ อ๋อมึงขอนแก่นก็ไม่ชักว่าว คนนั้นคนใดชักว่าวนี่สำรองอากาศไม่รับอนุญาตแม่นแล้ว อ๋อเขาติดคุกแหละก็ถือว่าผลเสียผลประโยชน์กะลีนั่นอ๋อจริง ถ้าผู้ชายชักว่าวมดตรีอดแม่นแล้ว เขามาขาดปัญทางสถานีวิทยุเลยนี่ ประกาศว่าเรือ โอ้ยวันนี้สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งพระราชอาณาจักรลาว อันดับต่อไปนี้เป็นข้อคิดประจำชาติ ผู้ใดชักว่าวผู้นั้นถือว่าทำลายตัวเอง ถือว่าเป็นการผิดกฎหมาย ทำให้ประเทศชาติเสียผลประโยชน์ กะลีบ่ได้หากินหนอก ผู้ใดชักว่าวผู้นั้นติดคุก ต่อไปนี้เป็นเพลงประจำชาติ ก็มีเพลงกัน แม่นแล้ว อย่าเล่นแฉงดอก
อย่าเล่นแฉงดอกหัดกันไล่ไล่อย่าแฉงใครเล่นทีไปที่ท้องคดีเรา
ก็ไปตีหม้อ
รอยเบอร์เลย เดียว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 
อย่าเล่นแฉงดอก
อย่าเล่นแฉงดอกหัดกันไล่ไล่อย่าแฉงใครเล่นทีไปที่ท้องคดีเรา
ก็ไปตีหม้อ หมอชักว่าวคนเดียว
มาเที่ยวมันได้อย่ารู้มีอีนางอีน้องอีหนู มีอีนางอีน้องอีหนูเรียกกันได้หลายรู
รู้ว่าแทบดอก
เดียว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 
มีควยคนละอันไว้มีควยคนละอัน
มีควยคนละอันบางยาวบางกันทุกคนหวังแหงบางคนนุ่มนางบางคนเรียกดอแลเรียกกันว่าดอแลโอ้ยแม่น
บอแม่นบอ
สนุกดีเหมือนกันนะ มีควย
คนละอันนะก็บอกว่ามีหัวดอกคนละอันอ๋อ
บางคนยาวบางคนสั้น ทุกคนห่วงแหน บางคนหุ้มหนัง บางคนยังแต่แกน
เรียกกันว่าดอแลนแม่นแล้วแม่นแล้วอ๋อ มัน
ขอบใจมากที่แปลให้ฟัง เอาศิลปินคนต่อไป แสดงอะไรอ่ะ
ผมโนรา
มโนรา
ครับ
มโนรานี่เป็นศิลปินพื้นเมืองของปักษ์ใต้ใช่ไหม
ครับ
แสดงได้
ครับทำได้ครับ
งั้นก็ตามสบาย
เดี๋ยวก่อนครับผมต้องไปแต่งตัวก่อน
อ๋อมีเครื่องแต่งตัวด้วย
ครับครับ ต้องแต่งตัวแล้วก็ว่าบทในชาติถึงออกรำ
อ๋อ ได้ยินถึงท่าแพนะนุ
ไอ้เวทนากูเลยโนรานี่
ยกก็กระชัดทีนารี มันมายิ่งไปเห็นเรื่อง ยกก็กระชัดทีนารียิ่ง น้องวิทย์ปิงไหวกลาง นู่นมันนังลางขี้
โอ้ยอย่าโต้แล้วเจ้า
นังวิทย์นามแตก แตกเงาลี่
ได้ ไม่ได้ทำใครพวกบานู่นแล้ว
โอ้ย ยกก็เด็กเจ้าตัวก้าวดำปึด อีลืดผุดตึดอยู่เมื่อหนูมองลา ว่า อายุ14เกิดปีระกา พอปีหน้าอย่างกะว่า12